ก้าวตามอาจิมาทางด้านในเรียบร้อยค่ะ กับภายในตัวรถ Leapmotor สี่สิบ เมื่อกี้นี้เราจะเห็นว่าตัวเบาะค่ะทำการเลื่อนให้เราค่ะ ตัวนี้จะมี Welcome Seat แล้วก็ Memory Seat ให้เราได้ทำการจดจำตำแหน่งการขับขี่ของผู้ขับได้อีกด้วย ตัวนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปทำการทดลองขับกัน ก่อนที่จะไปเราก็จะต้องตั้งมุมมองและทิศทางองศาของตัวกระจกของเราให้เรียบร้อยการติดตั้งหรือว่าการตั้งค่ะ เราก็ต้องใช้งานกับทางฝั่งด้านนี้กับตัวหน้าจอ ถ้าเป็นทางฝั่งด้านซ้าย เราอยากจะใช้งานเราก็สามารถใช้งานได้เลย ปรับได้ให้เขาเลือกปรับการใช้งานได้นี่ค่ะ แล้วก็ดันเข้ามานิดนึงเพื่อที่เราจะดูทิศทางของตัวกระจก แล้วก็อย่าลืมปรับเบาะการขับขี่ด้วย ก็สามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกกับตัวหน้าจอขนาดใหญ่เดี๋ยวอาจิขอใช้ของตัวกระจกด้านข้างอีกทีหนึ่ง เพราะเมื่อกี้นี้เราต้องการขับ เราก็ต้องปรับให้เขามองเห็นของเราด้วย เขามีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ใช้งานด้วยค่ะ โอเค เรียบร้อย ถ้าเบาะมันหนาวเกินไป ร้อนเกินไปยังไงเราสามารถปรับได้ ปรับอุณหภูมิได้ อาจิเปิดไปที่ ยี่สิบสี่ เพราะอาจิเป็นคนขี้หนาวค่ะทุกคน แต่เราก็ต้องเปิดเผื่อคนด้านหลังด้วยนะ นี่ค่ะ เปิดโลไปเลย แล้วก็ส่องไปให้เขาด้านหลังได้เลยค่ะ นี่แบบนี้ นี่ ก็ให้เราทำการขับขี่ได้สะดวก โอเค เปิดแอร์ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยก่อนการออกทุกครั้ง ตัวหน้าจอก็สามารถให้เราเล่นได้สะดวกค่ะ รองรับเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะ เราก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Lighting ตัวประตู ตัวหน้าต่าง Charging Driving ตัวนี้เขาน่าจะเปิดระบบให้เราทั้งหมดแหละ โหมดการขับขี่ก็จะมี Standard มี High ตัวนี้ตัวโหมดการขับขี่มีมาให้นะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ โอเค ไป เดี๋ยวเราพากันไปทดลองขับกันเลยดีกว่า เปิดม่านสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะดูว่าแสงที่เข้าเป็นยังไงค่ะ เปิดแบบ one touch ได้เลย ตัว Panoramic Roof เนี่ยเขามีมาให้เราได้รับบรรยากาศรับตัวแสงจากธรรมชาติด้วยนี่ก็มีมาให้ อาจีต้องปรับเบาะอีกทีนึง เห็นไหมบอกแล้วว่าเวลาการขับขี่ตัวรถทุกครั้งเราจะต้องขับให้อาจจะไม่ยกเบาะสูงแล้วนะ เพราะว่าตัวเบาะพอดีแล้ว แต่กระจกมองข้างยังไม่พอดี โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งค่าการใช้งานของตัวรถในการขับขี่ เดี๋ยวจีดูก่อนนะว่าตอนนี้โหมดมันเป็นโหมดไหน ตั้งค่าการใช้งานของตัวรถ Driving โหมดการขับขี่ เป็นโหมดสปอร์ตค่ะ Eco Comfort Sport Custom ค่ะ เราใช้เป็นโหมดสปอร์ตนะทุกคน ปรับขึ้นมา โอเค ปกติอาจีจะตั้งเบาะตรง อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำการขับกันเลยดีกว่า ขึ้นหน้าไปเลยค่ะ กุญแจ กุญแจ ไป เดี๋ยวเราต้องเอาตัวการ์ดขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเขาหาการ์ดเราไม่เจอ โอเค เรียบร้อย พร้อมขับขี่แล้ว ไปกัน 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 สองร้อยสิบแปดแรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ตอนนี้ไม่มีรถค่ะ เราออกได้เลย อุ้ย ช่วงล่างดี ทุกคนช่วงล่างดี อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือน รัดเข็มขัดนิรภัยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ เป็นระบบความปลอดภัยนี่มีปั๊มด้วย โอเค ให้เขาไปก่อน ให้เขาไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปแล้ว ปึ๊บ อุ๊ย อัตราเร่งดีทุกคน สองร้อยสิบแปด โหมดสปอร์ตด้วย อาจีว่าเดี๋ยวอาจีจะเปลี่ยนเป็นโหมด comfort ลองดู โหมด comfort ก็ได้เหมือนกันทุกคน เมื่อกี้โหมดสปอร์ตอ่ะ เขาจะหน่วงตัวเบรกนิดนึง นี่ค่ะ ขับขี่ไป แต่ถ้าเป็นโหมด comfort เนี่ย เขาจะนุ่มหมดเลย ทั้งตัวคันเร่ง แล้วก็ตัวเบรก ช่วงล่างโอเคนะ ช่วงล่างไม่โยนทุกคน ช่วงล่างดีมาก หนึบเลย ขับขี่ได้ ทัศนวิสัยโอเคค่ะ แล้วหลังคาด้านบนเนี่ยรับแสงได้ดีด้วย ขับได้เลย สะดวกสบาย ด้วยความที่ถนนมันจะมีฝาท่อเนาะ เขาก็จะเป็นแบบ มีนิดนึง แต่ยางก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ที่เขาให้มา นี่ในซอยนะ จะอยู่ที่ สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าขับได้อยู่ทุกคน คล่องตัวอยู่นะ แล้วก็ตูดเขาก็ไม่ได้แบบยาวมาก ทัศนวิสัยโอเค เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราหาที่วนกลับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปทางฝั่งด้านซ้าย เพราะว่าเราจะไปดูช่วงล่างที่เราจะต้องขับผ่านกับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ รางรถไฟ เดี๋ยวเราจะไปกลับรถใน เค เอฟ ซี ตรงนี้ค่ะ วุฒากาศ ที่เราเปิดไฟเลี้ยวออกมานิดนึง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถจะเข้าออกลำบากนะ นี่ในซอยก็ขับได้ค่ะ หรือใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับกับทางโชว์รูม Leapmotor เอ็น เค ซี จอมทองได้เลย ซอยจอมทองหนึ่ง นี่ค่ะ อาจจะมีแบบรถจอดขวางนิดนึง ก็ยังขับขี่ได้สะดวกอยู่ ขับขี่ได้สบายอยู่ แอร์เย็นฉ่ำเลย หน้าจอขนาดใหญ่ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา โอเค เข้าไม่ได้ครับ <laughs> เข้าไม่ได้แล้ว โอเคไป เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกันต่อก่อน เดี๋ยวเราจะหาที่กลับรถกันด้วยค่ะทุกคน ก็เข้าไปในซอยได้เรื่อยๆ ขับขี่ได้ง่าย เบรกก็ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตื้นหรือลึกจนเกินไป ก็สามารถใช้งานได้ง่าย นี่สัญญาณไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนนะ อันนี้ก็จะมีซอยเข้าซอยออก มองเห็นได้อย่างชัดเจน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาชัดมากค่ะทุกคน ชัดมาก ไปแล้ว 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 ต้องไปแล้ว ไม่ไปเดี๋ยวเราไม่ได้ไป นี่ค่ะ ก็ติดไฟแดงตรงทางฝั่งด้านนี้ อ๋อ เขาจะมีระบบเตือนป้องกันการชนด้านหน้าด้วย นี่ โอเค เราขับออกมาเจอรถเลี้ยวพอดีนะ ก็ค่อยๆไปค่ะทุกคนค่อยๆไป ก็จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาขับได้เลย แบบนี้ ให้เราดูมุมมองแล้วก็ทิศทางได้ ก็นี่ค่ะ เราก็จะเลี้ยวไปทางฝั่งด้านขวา แล้วก็เดี๋ยวเราจะวนกลับกัน ซอยก็มาง่ายค่ะ สะดวก ถ้าเวลาลูกค้าอยากจะ test drive หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการ test drive ค่ะ ก็สามารถเข้ามาที่ Leapmotor เอ็น เค ซี สาขาจอมทองได้เลย หรือว่าไม่สะดวกมาที่โชว์รูม อาจจะไม่รู้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหน หรือว่าในซอยรถอาจจะเยอะไป ก็สามารถแจ้งได้ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงกับโชว์รูมค่ะ เดี๋ยว ที่ปรึกษาการขายพี่ๆทุกท่านก็จะนำรถไปให้ test ได้ถึงที่บ้านเลย ก็ใครที่สนใจก็แจ้งได้ เมื่อกี้นี้ขับมาก็ถือว่าช่วงล่างก็โอเคนะ แอร์เย็นช่วงล่างโอเค เมื่อกี้มัน ยี่สิบสี่ องศาทุกคน เดี๋ยวเราต้องปรับให้มันเย็นกว่านี้หน่อยนึง เบาะ เบาะร้อน เบาะอุ่น เบาะเย็นมีให้สำหรับคันนี้ด้วย ถ้าเราถ้าอากาศแอร์เย็น เกินไป แล้วก็เปิดอย่างนี้ไปเลยค่ะ จริงก็เปิดอย่างนี้เลย ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ นี่ ก็จะมีแบบมีตัว ดิจิทัลที่เป็นแบบภาพเคลื่อนไหวตรงด้านนี้ก็จะมีตัวรูปรถมอเตอร์ไซค์มี วัตถุที่อยู่ด้านหน้าเราการขับขี่ comfort เดี๋ยวลองเป็นโหมด Eco ดูบ้าง ไฟเลี้ยวมาแล้วทุกคน ค่อยๆไปโอ้ยถ้าโหมด Eco แนะนำให้เป็นโหมด Comfort นะคะมันเวลาอัตราเร่งการใช้งานของตัวรถมันก็จะได้เร็วขึ้นด้วย ถ้า Eco ก็ด้วยความที่ ความประหยัดนะทุกคนด้วยความประหยัดเราก็ขับแบบนี้ ค่อยๆเบรกได้เลย ขับขี่ได้คล่องตัวนะวิเบาะร้อนเย็นเร็วมาก เบาะร้อน ได้เร็วเหมือนกัน เดี๋ยวเข้านี่ไปเลยแล้วกัน เข้าไปที่ร้านล้างรถค่ะตรงด้านนี้ เลี้ยวครับเลี้ยว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยวนะคะ ก็ถือว่าเลี้ยวโค้งได้ดีด้วยวงเลี้ยวโอเคเลย วงเลี้ยวโอเคเลย โอเคไปขอบคุณค่ะ ขึ้นมาแบบนี้ได้ นี่เมื่อกี้นี้แม้ว่าจะมีเนินนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่ทุกคนมันไม่ได้ทำแบบว่าตึงตั้งหรือว่าช่วงล่างมันโยนอะ โอเคมาเดี๋ยวเราจริงๆเมื่อกี้น่าจะจอดตรงเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชิดขอบตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกันค่ะเพราะว่าอาจีจะไปเป็นผู้นั่งบ้าง